มองไปข้างบนนี่เขาบอกเหมือนกะลานะครับ ครอบไว้
สวัสดีค่ะ
โทรศัพท์พังครับ ตอบไลน์ใครไม่ได้เลย โดนโทรตามโดนด่าเพียบเลยฮะตอนนี้ สวัสดีครับ ผมจะได้มีภาพของพิษณุโลกอยู่ใน เดี๋ยวเราเตรียมตัว ลงจากรถไฟกันนะครับ ตอนนี้ 7:30 วันนี้ภารกิจของผมเป็นยังไงบ้าง การเดินทางของผมเป็นยังไงบ้าง ไลฟ์สไตล์ของผมเป็นยังไงบ้าง ในฐานะของสสพรรคก้าวไกลของชาวพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ นะครับรถไฟปกติก็จะมาถึงช่วงประมาณนี้แหละครับ 7:30 นะครับ ถ้าตรงเวลาเป๊ะๆก็จะประมาณ 7 โมง เอ๊ะ ใช่ไหม นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเลทนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็มาถึงเวลาดีกว่าเครื่องบินนะครับ แล้วก็ผมก็มีเวลาเตรียมตัวตอนเช้ามากหน่อย คือทำไม ผมถึงนั่งรถไฟนะ คนก็อยากรู้เรื่องนี้เยอะนะครับ จริงๆไม่ได้เป็นเรื่องซับซ้อนเลยนะครับ ก็ผมไม่อยากขับรถเนาะ อันนี้อันแรกภรรยาไม่ให้ขับรถนะครับ เพราะว่าผมขับรถแล้วชอบไปง่วงๆ ต้องไปเผลอหลับ วูบหลับอยู่หลายๆรอบนะครับ ก็ภรรยาก็รู้สึกว่าอันตรายก็ไม่อยากให้ผมขับรถ เรื่องที่สองก็คือเครื่องบินของพิษณุโลก มันก็มีข้อจำกัดเรื่องไฟล์บินนะครับ ทำให้บางทีบินแล้วมันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แล้วอันที่สามก็คือว่า พอนั่งรถไฟไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ รู้สึกรักขึ้นมานะครับ เพราะรู้สึกว่าเอ๊ะมันดีเนี่ย ยกตัวอย่างนะครับ ตอนเนี้ย สังเกตไหมฮะ ผมมาที่รถใต้ดินที่หัวลำโพงทันทีเลย ก็คือมันเชื่อมต่อการเดินทางแบบอื่นได้ง่ายกว่าเครื่องบิน เพราะเครื่องบินมันต้องใช้พื้นที่เยอะใช่ไหมครับ แล้วก็ไปอยู่ไกล เพราะฉะนั้นถ้าใช้รถไฟเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาที่ใกล้ๆบ้านเลย นั่งรถใต้ดินไปอีกแป๊บเดียวก็ถึงละนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศที่เจริญแล้วหลายๆประเทศนะครับ ผมเรียกว่าแทบจะทุกประเทศเลย ก็จะมีระบบของรถไฟที่ดี ไม่ว่าจะเป็นรางคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง นะ แต่โดยมากเนี่ยรถไฟมันจะเป็นการเดินทางที่ อยู่ในเมืองใหญ่ที่ทำให้คนเข้าถึง แล้วก็กระจายความโอกาสในการเดินทางได้มากที่สุดอันหนึ่งนะครับ จอดเลยครับ โอเคนะครับ ถึงบ้านผมละ เดี๋ยวอาบน้ำแปลงร่างแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวไปสภากันครับ สวัสดีครับ <coughs> เตรียมตัวไปสภาแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 โมงนะครับ ก็ผมจะนั่ง Grab ไปนะครับ เดี๋ยวดูว่าวันนี้ผมได้รถคันไหนนะครับ มาแล้ว สวัสดีครับ สภาครับพี่ วันนี้นะครับในที่ประชุมสภานะครับก็เป็นวันพุธนะครับวันพุธก็จะเป็นวันของการพิจารณากฎหมายนะครับหลักๆมันจะมีอยู่3ส่วน นะเท่าที่ผมสัมผัสมานะครับก็คือจะมีเรื่องของการพิจารณาร่างกฎหมายนะครับก็จะเป็นว่าร่างกฎหมายเนี่ยเสนอโดยใคร ส่วนใหญ่เลยถ้าเป็นสภารอบนี้เสนอโดยรัฐบาลนะครับทางครม.ก็จะเป็นคนมานำเสนอว่าเขาต้องการผ่านกฎหมายอะไรนะครับก็ถ้าเป็นวันพฤหัสนะครับจะเป็นวันที่มีการทำตั้งกระทู้ถามนะครับ กระทู้ถามที่ผู้แทนราษฎรเนี่ยก็จะตั้งกระทู้ถามในประเด็นต่างๆที่ รัฐบาลแล้วก็ต้องตอบเป็นความจำเป็นเร่งด่วนในตอนนั้นนะครับซึ่งถ้าหัวข้อก็จะเป็นอย่างเช่นการแก้ปัญหาโควิดนะเยียวยาไม่ทั่วถึงเนี่ยมาตรา 33 ประกันสังคมจะเอายังไงนะครับ หรือเรื่องภัยแล้งเอายังไงเกิดเหตุการณ์กระทันหันในประเทศไทยนะครับกราดยิงโคราชแบบนี้อันนี้คือลักษณะของกระทู้สดนะครับ ส่วนกระทู้ทั่วไปเนี่ยก็คือสิ่งที่ผู้แทนราษฎรเนี่ยจะถาม นะเรื่องนั้นเรื่องนี้รัฐบาลจะตอบยังไงนะครับอันนี้ก็จะไม่เร่งด่วนแล้วก็ต้องทำเป็น เอกสารนะครับส่งต่อสภานี่คือวันพฤหัสแล้วก็จะมีการ ฟังรายงานนะครับหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบต่อสภาเนี่ยก็จะมารายงานนะหน่วยงานไหนที่ต้องใช้งบประมาณน่ะหน่วยงานไหนที่ต้องใช้การอนุมัติ งบตรวจสอบงบจาก สภานะครับ ส่วนวันศุกร์เนี่ยก็มีไว้เก็บตก มันจะมีญัตติต่างๆครับที่จะให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะครับมาศึกษาโน่นนี่นั่นเนี่ยอันนี้จะเก็บตกที่วันศุกร์นะครับแต่โดยมากเนี่ยผู้แทนก็ไม่อยากจะประชุมหลายวันเกินก็จะประชุมกันอยากประชุมแค่พุธพฤหัสนะครับก็อันนี้ก็อยู่ที่ฝีมือของประธานสภาว่าเขาจะจัดญัตติจัดวาระต่างๆในการประชุมยังไงให้มันไม่มีความตกค้างนะครับเรื่องด่วนได้รับมาพิจารณาอย่างมีประสิทธิภาพไม่โดน เกมนะครับการเมืองในการ ดึงเวลาแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆก็คือเกมนั่นแหละอยู่ที่ว่าใครจะสามารถคุมอเจนดาของการประชุมได้นะครับพวกเราก็เป็นพรรคใหม่เนี่ยก็ยังไม่ค่อยเก่งในเรื่องของ การล็อบบี้นะครับหรือว่าการที่จะผลักดันวาระต่างๆด้วยกำลังภายในกำลังภายนอกนะครับก็ดูพี่ๆเขาทำกันก่อนแล้วก็พยายามเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดนะครับครับตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องประชุมสภาแล้วนะครับตอนเวลา 9 โมงนะครับ ก็จะเริ่มประชุมตอนเวลา 9:30 นนะครับ ก็ดูบรรยากาศการเตรียมการของเจ้าหน้าที่กันได้นะครับ จะทดสอบ สกรีนนะฮะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็นั่งติดพรรค ภูมิใจไทยนะครับนั่งติดกันตลอดนะฮะ คือการจัดที่นั่งเนี่ยเขาก็จะจัดตาม ถ้าขาวๆตรงนู้นก็จะเป็นวุฒิสภานะครับวุฒิสมาชิก ทดสอบทดสอบ ถ้าพรรคเพื่อไทยก็อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ปั๊บ ห้องประชุมสวยไหมครับ นะฮะมองไปข้างบนนี่เขาบอกเหมือนกะลานะครับครอบไว้ ผมว่าอันนี้มันก็ไทยดีนะฮะคือมัน เวอร์วังอลังการดีนะครับ บางอย่างผมก็ ว่ามันไม่จำเป็นนะแต่ก็นั่นแหละฮะเขาก็จัดเต็มกันอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องอาหารกันดีกว่าครับเช้านี้มีอะไรทานบ้าง สวัสดีครับ ข้าวต้ม ข้าวต้มถ้วยหนึ่งครับ อะไรนะฮะ ไม่เอาครับ ขอบคุณมากครับ โอเคนะครับ ก็ วันนี้ประชุมร่วมกับสวนะครับ ก็จะมีนายพลเดินเต็มกันไปหมดเลย นะฮะแล้วก็เพราะว่ากฎหมายที่จะพิจารณาเนี่ยมันคือกฎหมายปฏิรูปประเทศ รัฐธรรมนูญนี้เขาบรรจุไว้เลยครับว่า กฎหมายไหนที่เป็นการปฏิรูปประเทศเนี่ย จะต้องให้สวมาพิจารณาด้วยนะครับ ซึ่งก็ทุกกฎหมายที่รัฐบาลต้องการก็ยัดใส่ปฏิรูปประเทศได้หมด ถ้าเกิด มันเกี่ยวข้องที่อยากให้สวเข้ามาโหวตนะครับอันนี้ก็ไม่แฟร์นะครับอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรน้อยมากนะครับในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เดี๋ยวลองเดินผ่านโต๊ะสวหน่อยครับ ก็จริงๆแล้วเวลาเห็นห้องประชุมมันว่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีการทำงานนะครับ แต่หมายความว่า มันมีการทำงานอยู่เต็มไปหมดเลยห้องสภานี่เยอะมากนะครับเพราะมันมีการประชุมย่อยๆของกรรมาธิการ เยอะมากนะครับอันนี้ไม่รวมพวกโดดประชุมนะพวกเซ็นชื่อกลับนะครับ แต่ก็จะ อยู่ในห้องประชุมย่อยแล้วพอถึงเวลาที่ต้องมีวาระสำคัญก็จะกลับมารวมกันนะครับ แต่โดยมากวันพุธเนี่ยจะพยายามเซตให้ว่างไว้เพราะว่า พอเป็นการพิจารณากฎหมายเนี่ยมันจะต้องโหวตนะครับว่าเอายังไงในแต่ละเรื่องนะครับ อันนี้รองหัวหน้าพรรคนะครับ สสณัฐวุฒินะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็เป็น ผู้จัดแจงระเบียบวาระของพรรคนะครับใครต้องขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไง ก็เป็นวิปนะครับ วิปก็คือจัดระเบียบของการประชุม แล้วก็คอยควบคุมให้มันเป็นไปตาม ที่เราประชุมกันในการประชุมสสเมื่อวานนะครับ เนี่ยคือฝีมือของระดับรองหัวหน้าพรรคนะครับว่าการประชุมที่มีประสิทธิภาพวาระการประชุมจะเป็นยังไงแล้วมันมี เทคนิคเยอะแยะเลย วาระไหนจะเข้าไม่เข้านะครับซึ่งอันนี้เราต้องตามเกมการเมืองให้ทันด้วยแล้วก็ ยึดตามข้อบังคับของการประชุมด้วยนะครับมันไม่ได้ว่าอยู่ดีจะมีเรื่องอะไรคุยกันก็ได้นะครับมันมีข้อบังคับที่ ให้แนวทางเป็นกติการ่วมกัน ซึ่งตอนแรกนะครับ ผมเป็นสสใหม่ๆเนี่ยไม่เข้าใจมันจะประชุมข้อบังคับอะไรกันซีเรียสอะไรกันนักกันหนาที่ไหนได้ครับข้อบังคับคือ แทบจะเป็น กระดุมเม็ดแรกนะครับของการประชุมว่าประชุมต่อไปในอีก4 ปีเนี่ยเราจะประชุมกันยังไงนะครับจะทักท้วงจะตีอะไรตกได้ไม่ได้จะประธานสภามีอำนาจแค่ไหน นะครับถ้าใครเบี้ยวกติกาจะทำตรวจสอบกันยังไงนะครับ สัดส่วนของการนั่ง กรรมาธิการต่างๆจะเป็นยังไงอันนี้ครับโอ้โหอยู่ในข้อบังคับทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ท่านนิยมเวชกามานะครับจากเพื่อไทย
เอ๋ เออครับครับครับเดี๋ยวรัฐธรรมนูญเนี่ยยาวแน่ๆ อ๋อเห็นไหมพี่เตรียมมาแล้วทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วครับ
ยังไม่เตรียม
เอา
กำลังถือมา
ประชาชนได้ยินหมดเลย
กำลังถือมา คนในท้ายรถเมื่อเช้านี่
นี่ก็เป็นสสอีกท่านหนึ่งนะครับที่ มีคุณภาพนะครับคือท่านอายุเยอะแล้วแต่ว่าปักหลักอยู่ในการประชุมอย่างแข็งขันนะครับ คอยให้คำแนะนำด้วยนะครับแล้วก็กล้าหาญในการพูดประเด็นต่างๆเนาะ นี่ก็ภาพตอน ปิดประชุมสภานะครับตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะครับพรุ่งนี้ก็จะประชุมกันต่อ ก็ดูบรรยากาศตอนเลิกนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
เอาเหรอ ในตัวสำรองนี่หน่อย ชีวิตเป็นได้แค่พระรอง
เดี๋ยวผมก็ไม่รีบกลับนะครับ เพราะว่ารถจะติดมากช่วงนี้ ทางเข้าทางออกมันเล็กๆนะฮะแล้วก็รถจำนวนเป็นพันๆคันออกนะฮะ ก็หลักๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับก็จะประชุมกันถ้าเป็นวันปกติ ก็จะ ประมาณ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มก็เสร็จแล้วฮะแต่วันนี้ก็เป็นพิเศษนะครับท่านพี่พบครับวันนี้สนุกไหมฮะ
อ่าผมอ่ะ อยู่ทั้งวันเลยแล้วผมก็แบบ ผมก็เอ้ย ตอนแรกจะกลับบ้านไป Clubhouse ครับกับ The Matter ก็เลยต้องแบบไปหาห้องแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> อ่า
แล้วก็ Clubhouse อยู่คนเดียวครับแล้วลงมาออกจากห้องมายังอยู่กันอีกเหรอ
<laughs>
พอเราอภิปรายเสร็จแล้วก็เขากัดเราว่าเราแสดงวิสัยทัศน์นะ
อ๋อเหรอครับนี่ผมอัดวิดีโออยู่นะครับ
อ้าวเหรอสวัสดีค่ะ
<laughs> โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้านกัน อันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับ ตอนเดินกลับบ้านกัน เดินกลับไปที่ลานจอดรถนะครับ ก็จะเป็นห้องประชุมย่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหมนี่ห้องประชุมคณะกรรมาธิการพิจารณา การขุดคลองไทยนะครับ ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ ก็จะมีหลายท่านพูดคุยกัน ก่อนกลับบ้าน ผมมาอยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับ ขากลับเนี่ยขามาผมมาแท็กซี่นะครับ แต่ขากลับเนี่ยผมจะกลับกับสสณัฐวุฒินะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันแถว ท่าพระนะครับ นี่ <laughs> นี่คือคนที่ช่วยพาสสของชาวพิษณุโลกนะครับ กลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกคืน นี่ฮะ ในสภาเนี่ยครับพี่ณัฐวุฒิครับ รถของพี่ณัฐวุฒิเนี่ยผมว่าติดอันดับนะฮะ
ครับ
ความเล็กแล้วก็เก่านะครับ วันนี้ความมันนะ จริงๆวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งนะครับเพราะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยเราก็เห็นการต่อสู้ในทางการเมืองซึ่งมันสะท้อนผ่านการอภิปรายในสภา จริงๆอภิปรายในสภาเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่การอภิปรายในสภาเนี่ยจะสะท้อนว่านอกสภาเขาสู้อะไรกันอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสัญญาณนะครับอย่างในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็มีเรื่องของการไม่เห็นด้วยกันในบางเรื่องนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็น กิมมิค เรื่องหนึ่งนะทำให้พวกเราเรียนรู้จากการเมืองดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์นะครับหลายเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆก็มาจากจังหวะเล็กๆอย่างเงี้ยแหละฮะที่มันอาศัยความได้เปรียบเสียเปรียบกันทางการเมืองนะครับแล้วก็มือในสภา บางวันเนี่ยโหวตชนะแพ้เนี่ย มันอยู่ที่ปัจจัยเล็กๆนิดเดียวเองนะครับตามกันมาทันหรือเปล่าเลื่อนญัตติอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าสสเนี่ยพร้อมแค่ไหนเพราะฉะนั้นไอ้ความตื่นตัวในการที่ต้อง รู้ จังหวะทางการเมืองเนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลจะต้องทำการบ้านเรื่องนี้นะครับ เช้าวันที่2นะครับไปสภากันต่อเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่สสจะไปลงพื้นที่กันนะครับก็จะไปทั้งหมด3ตำบลนะไม่ได้ไปทั่วนะครับแต่ว่าเรามีเคสเรามีปัญหาที่เราจะไปเจาะในการร้องเรียนของพี่น้องประชาชนในแต่ละที่แล้วนะครับอ้าวทีนี้สสลงพื้นที่เป็นยังไงเนี่ยผมไปเจอปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวจะให้เลขาของผมเล่าให้ฟังนะครับคุณยกครับผม
สวัสดีค่ะ ก็มันเริ่มต้นมาจากพวกเราเนาะค่ะลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ในแต่ละหมู่อะไรเงี้ยค่ะเดินทั้งหมู่เลยอย่างนี้เนาะแล้วก็เจอพ่อแม่พี่น้องแล้ว ก็เขาก็เล่าปัญหาให้เราฟังอะไรเงี้ยค่ะว่าเขาเจออะไรบ้างอย่างเงี้ยปัญหาเรื่องสุนัขจรจัดหรือว่าเรื่องแบบสะพานข้ามแม่น้ำทางเข้าบ้านเขาอะไรเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งแบบเนี่ยบอกพี่อ๋องให้หน่อยนะว่าแบบ ให้ไปถามรัฐมนตรีให้หน่อยเรื่องเงินเยียวยาเกษตรกรอะไรเงี้ยค่ะก็ วันนี้เราก็เลยหนูก็จดไว้แล้วก็วันนี้เราก็เลยพาพี่อ๋องมาลงพื้นที่มารับฟังเขาแบบจริงๆกันค่ะ
โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ช่องทางที่พี่น้องประชาชนติดต่อผมได้เนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมี2ช่องทางนะครับ ช่องทางแบบออฟไลน์ก็คือเจอหน้ากันคุยกันนะครับบางทีมันไปไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะผู้ช่วยของผมนะครับที่อยู่ในแต่ละตำบลเนี่ยก็จะเป็นคนคอยส่งข่าวเข้ามา พวกเขาก็จะไปเดินอย่างเงี้ยแหละครับ ไปเดินดูเยี่ยมดูชาวบ้านอะไรที่เราเห็นด้วยตาแล้วเป็นปัญหาเราก็รู้เลยอันไหนที่เราต้องฟังต้องเข้าใจนะครับผู้ช่วยของผมก็จะส่งเรื่องมาที่ผมว่าแล้วก็นัดวันว่า หมู่นี้ มีปัญหานี้นะคุณท่านนี้อยากเจอผมนะครับก็จะนัดหมายลงพื้นที่กันอีกช่องทางหนึ่งก็คือออนไลน์นะครับ inbox เข้ามานะครับพอ inbox เข้ามาก็จะนัดคุยกันแล้วก็นัดเจอกันเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามจะเข้าใจ บริบทปัญหาแล้วก็ไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนให้ได้กว้างขวางที่สุดนะครับ โอเคอันนี้ก็งานหลักๆของสสใน definition ของการลงพื้นที่นะครับ นี่มาถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวลงไปทำงานกันเย่
สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่ครับ สิบอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเคสเล็กเคสน้อยอะไรเงี้ยถ้าเกิดระบบในท้องถิ่นมันดูแลได้แล้วก็ไม่ผมจะได้วางใจได้ แต่ว่าถ้าในระดับจังหวัดระดับประเทศเนี่ยผมจะได้ไปจับตรง
แต่เผื่อมันขาดตกอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบพี่นุชทำงานไหวไหมช่างแต่ละที่เป็นยังไงมันจะได้ไปคอยสะท้อนให้ทางคมจเขาทราบได้นะครับ
ผมสสอ๋องครับพ่อ ครับ สวัสดีครับ มาดูเรื่องหมาสวัสดีครับคุณแม่ครับ ปัญหาพื้นที่เยอะเหลือเกิน ผมเองก็ไม่สามารถจะลงพื้นที่ได้ครอบคลุมนะครับผมดูแลทั้งหมด9ตำบลด้วยกันเพราะฉะนั้นผมเลยมีผู้ช่วยนะครับผมก็อยากแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับคุณตั๊กนะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่จะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือผมในการประสานงานใน2ตำบลก็คือวัดพริกกับวังน้ำคูนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาลงพื้นที่นะครับมาดู3ปัญหาด้วยกันปัญหาแรกก็คือปัญหาสุนัขจรจัดนะครับซึ่งมีหลายสิบตัวก็ไปดูแล้วนะครับผมก็จะประสานกับทางปศุสัตว์นะครับเพื่อที่จะทำหมันแล้วก็ทำวัคซีนให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่หมู่6นี้นะครับ ปัญหาที่2ก็คือถนน เส้นล่างนะครับที่ของตำบลวัดพริกที่พ่อแม่พี่น้องใช้ โดยสารกันโดยเฉพาะรถขนาดเล็กแล้วก็รถทางการเกษตรนะครับก็ดูแล้วถนนเส้นนี้มีการชำรุดมากเลยแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านแจ้งว่าไม่ได้มีการซ่อมแซมมากว่า10 ปีแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้มีการจัดการซ่อมแซมถนนเส้นนี้นะครับ ช้าเร็วยังไงเดี๋ยวคอยติดตามนะครับอ๋อแล้วก็มีข่าวดีด้วยตอนนี้เรามาฟังปัญหาของพี่น้องชาวนานะครับก็เงินเยียวยาเกษตรกรนะครับที่รัฐบาลกำหนดไว้ที่ตอนแรกตุ้มๆต่อมๆกันว่าจะได้หรือเปล่าตอนนี้เช็คแล้วนะครับเข้าแล้วเรียบร้อยถ้าพี่น้องคนไหนยังประสบปัญหาว่าเงินไม่เข้าหรือติดปัญหาอะไรอยู่ติดต่อที่สสอ๋องได้นะครับหรือว่าผู้นำท้องที่ท้องถิ่นที่ใกล้ชิดพวกท่านได้เลยนะครับ
ถ้าพี่น้องชาวตำบลวัดพริกและตำบลวังน้ำคูนะคะ มีปัญหาหรืออยากแจ้งเรื่องร้องเรียนเสนอแนะต่างๆนะคะ สามารถติดต่อตักได้เลยค่ะ
ในกรรมาธิการเนี่ยผมจะได้มีภาพของพิษณุโลกอยู่ในใจในหัวนะครับ
เมื่อกี้นี้เราเพิ่งเสร็จจากศาลากลางพิษณุโลกนะคะ เราไปทำอะไรกันมาคะพี่หอง
ครับวันนี้ก็ทำงานในฐานะของกรรมาธิการนะครับผมเป็นรองโฆษกคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมนะครับ ก็เพิ่งรับตำแหน่งใหม่แต่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับกระทรวงนี้นะเกี่ยวกับพม.หรือว่าเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับว่า มีคนยากจนกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยผู้พิการอะไรที่อยู่ในความรับผิดชอบของพม.บ้างนะครับวันนี้ก็เลยขอโอกาสเข้าพบหน่วยงานในจังหวัดพิษณุโลกครับเพื่อจะรับทราบปัญหาเข้าใจสิ่งที่หน่วยงานพยายามผลักดันอยู่แล้วก็รับฟังจากหน่วยงานด้วยว่าหน่วยงานที่พยายามผลักดันเขาติดปัญหาอะไรบ้างนะครับเพื่อเราจะช่วยกันแก้ปัญหาในสภาได้นะครับ
อันนี้จะไปไหนต่อคะตอนนี้นะคะ
ก็โทรศัพท์พังครับ ตอบไลน์ใครไม่ได้เลยโดนโทรตามโดนด่าเพียบเลยฮะตอนนี้ก็เลยจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ
นะคะเราก็ได้โทรศัพท์มาแล้วนะคะ
ครับผม
ขอดูข้างหลังเลยค่ะ จะได้แบบ
เห็นเลยฮะมี ผมใช้โทรศัพท์ประมาณนี้ฮะ
อ๋อ
ครับเป็นคนทำโทรศัพท์ตกบ่อยฮะ
อ๋อค่ะ ก็
อันนี้จะส่งเลยอยู่ ครับก็อันนี้ก็เป็นการจบ สุดสัปดาห์ของผมนะครับวันอาทิตย์นี้ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่หน้าโรงเรียนชายเก่านะครับเพื่อจะเล่น SUP board กันนะครับอันนี้กลุ่มน้องๆที่นำ SUP board เข้ามาที่พิษณุโลกนะครับทำให้พวกเราน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่เราได้ลงแม่น้ำน่านนะครับปกติลงไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือลงไปลอยกระทงนะครับแต่รอบนี้จะลงไปใช้ การพาย SUP board นะกินเวลาประมาณ5 กิโลเมตรนะครับน่าจะทำให้มีประสบการณ์ใหม่ๆที่ทำให้คนของเราผูกพันกับแม่น้ำมากขึ้นวันนี้ก็เอาทีมงานมาด้วย นี่นะครับทีมงานของสสทุกคนก็จะเล่น SUP board ด้วยกัน ทีมงานก็คึกคักมากครับ คือเราอยากให้คนมีชีวิตที่ผูกพันกับแม่น้ำมากขึ้นเนาะแล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจใหม่ๆที่ชาวพิษณุโลกกำลังริเริ่มด้วยนะครับก็แต่เราคงไม่ได้ไปดูในน้ำเพราะว่าเดี๋ยวกลัวกล้องตกน้ำนะครับก็ปิดคลิปวันนี้ สำหรับ vlog ของสัปดาห์นี้ของสสอ๋องนะครับก็จบลงเท่านี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีอะไรสนุกๆเดี๋ยวไปดูกันต่อไปนะครับ